ละมุนขึ้น
มีความหวานละมุนเข้ามาที่ใบหน้าเลยนะคะ
ใช่นะคะ
อันนี้ปาดสองชั่วโมงหลังผ่าเสร็จคือความบว่มช้ำไม่มีนะ
สองอย่างพร้อมกัน ใช โอ้ my god
อ๋อสวัสดีค่ะ วันนี้เอาอีกแล้วเราใครที่มีแผนจะทำตากับปากคู่กันนะคะ
ต้องดู
ดู ไลฟ์นี้นะคะ
ใช่ ไม่ดูก็คือถือว่าพลาด
มาดู ใช่
ค่ะ โอเคเลย เดี๋ยวเราพาไปดูน้องกันเลยดีกว่านะคะนี่ก็คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะ ทั้งตาแล้วก็ปากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ไผ่ให้ดูอย่างแรกก่อนเลยนะทุกคนก็คือในส่วนของตานะคะ เดี๋ยวให้น้องหลับตานิดนึงนะคะ
หลับตาดูแผลนิดนึงนะคะ
Oh my god
อันนี้ก็คือน้องค่อนข้างเป็นคนบวมช้ำง่ายนะคะ ก็จะเริ่มมีความบวมของชั้นตาแล้วระดับหนึ่ง
หน่อยๆนะคะ
เพราะว่าทำสองอย่างพร้อมกันนะพี่ไผ่
อันนี้เรียกว่าเทคนิคการกรีดยาวแผลมินิ จะมีการเย็บแผลเล็กๆนะคะ แต่ว่าเราได้ผลลัพธ์เหมือนการกรีดตายาวทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเรามี
ใช่เลย
รอยกรีดนะคะ หรือว่ารอยพับของชั้นตาตั้งแต่หัวตายาวไปจนถึงหางตากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเรามาดูปากกันบ้างดีกว่านะคะ
โอเค พี่เมย์จะซูมไม่เห็นหูยถ้าเกิดถ่ายแบบนี้ก็คือไม่เห็นรอยเย็บเลยนะ
โอ้ เมื่อกี้เอาจริงๆว่าหนูไม่รู้ว่าน้องทำปากด้วย
ฮะ
หนูคิดว่าน้องทำตา
จริง
หลังทำเสร็จทันทีนะคะ สังเกตว่ารอยเย็บเนี่ยโคตรจะถี่เลยพี่เมย์
โอ้โห อันนี้ใช้เครื่องจักรเย็บเย็บหรือเปล่า
สวยมากใช่
ทุกคนดูนะ ก็คือจะเห็นเลยว่าอันนี้คือก่อนทำจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเลยแล้วรู้สึกได้เลยว่ามีความหวานละมุนเข้ามาที่ใบหน้าเลยนะคะ
ละมุนขึ้น ใช่นะคะแล้วก็ชั้นตานะคะ จริงๆของน้องก็คือมีชั้นตาสองชั้นอยู่แล้ว แต่ว่าค่อนข้างหลบในเลยนะคะ
ใช่
ทุกคนทำให้ชั้นตาเนี่ยไม่ชัดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช
น้องก็เลยตัด่สินใจทำตาด้วยทำให้ชั้นตาเนี่ยชัดมากขึ้น เพิ่มความหวานให้น้องมากขึ้น โอ้ my god
before อ๋อโหนี่คือ iPhone สแกนหน้าไม่ติดนะพี่เมย์บอกเลย อันนี้ปาดสองชั่วโมงหลังผ่าเสร็จคือความบว่มช้ำไม่มีนะ
สองอย่างพร้อมกัน ใช โอ้ my god
อ๋อ
สวยมาก
ที่สุด
ใช่
อ่ะไลฟ์นี้เราลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน